สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมียวจะพามาฝึกอ่านสระกันค่ะโดยสระที่คุณครูเหมียวจะนำมาฝึกอ่านในวันนี้มีสองสระนั่นคือ สระ อ และสระแอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เริ่มจากสระอก่อนนะคะ หอ อหอ งอ อเงาะ กอ อกอ ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะ พอ อเพาะ ชอ อำชำ เพาะชำ คอ อเคาะ ต่อมาเรามาฝึกกันแบบไม่สะกดกันบ้างนะคะ หอก เงาะ เกาะ ทะเลาะ เพาะชำ เคาะ อีกสระหนึ่งนะคะที่จะมาฝึกอ่านกันในวันนี้คือสระ แอะนั่นเองค่ะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ปอแอะแปะ จอแอะแจะ ดอแอะแดะ สอแอะแสะ คอแอะแคะ หอแอะแหะ หอแอะแหะ ชอแอะแฉะ งอแอะแงะ ยอแอะแยะ มอแอะแมะ ลอแอะและ วอแอะแวะ กอแอะแกะ ชอแอะแฉะ ทอแอะแทะ ต่อมาเราจะมาฝึกกันแบบไม่สะกดนะคะ แกะ แตะ แปะ แจะ แดะ แสะ แฮะ แหะ แหะ แฉะ แงะ แยะ แมะ และ แวะ แกะ แฉะ แทะ เป็นกันไง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เป็นไงฝึกอ่านกันได้ไหมคะ ถ้ายังไม่คล่องนะคะ สามารถลองฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้คล่องๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย